สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับวีอีกแล้วนะคะใน B'fly lifestyle Willvy ตอนนี้นะคะก็อยู่กันในช่วง willvyvlog อีกแล้วนะคะ วันนี้มากันที่เกาะกูดนะคะทุกคนเนี่ยเรากำลังจะนั่งเรือนะคะ ข้ามไปฝั่งเกาะกันนะคะทุกคนตอนนี้เพิ่งจะถึงเกาะนะไปดูกันจ้าตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นเรือมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนเสียงอาจจะดังนิดนึงนะคะเพราะว่าลมค่อนข้างจะแรงนะคะตอนนี้เรากำลังนั่งเรือนะคะเข้าไปที่เกาะกันทุกคนก็คือดีมากคนไม่ค่อยเยอะมากวันนี้ชอบมากๆขนาดเป็นแบบวันศุกร์แบบแบบว่าเกิดมาเสาร์อาทิตย์แต่ว่าคนก็ไม่ได้มากขนาดนั้นนะที่ต้องใส่แว่นตากันแดดมาเพราะว่าเพิ่งต่อขนตามาแล้วแบบลมแรงมากโยตอนนี้นะคะเราก็ถึงเกาะกูดเป็นที่เรียบร้อยค่ะเป็นท่าเรือเนาะก็เดี๋ยวเราจะนั่งรถเข้าไปที่พักกันนะคุณแต่ว่าชอบอะน้ำมันทะเลมันใสมากเลยมันเป็นสีเขียวแบบมรกตเลยทุกคนดู
นี่ก็เจ็บก้นกบอยู่นะคะ มันสะเทือนแรงอยู่ มาไผ่ค่ะ เดี๋ยวเราผ่านสะพานบุก ยังไม่ถึงยังไม่ถึงเธอมันหนา
ไปค่ะ ตามชีนัดไป
ไม่นานเดินข้ามสะพานไม้ได้เลยครับน้อง
อ๋ออ่ะทุกคนเอาเอากระเป๋าไว้ตรงนี้ก่อนละกัน
พี่พี่แอลกอฮอล์ได้น้องชื่ออะไรครับ
นัดค่ะ
น้องนัทครับ พี่เกดออกไป โบ๊ททริปครับเอ่อ
อ่า
เอฟเจ็ดด้วย อันนี้ก็เป็นของกลุ่มของน้องหมดเลย
แต่ว่าใช้อันนี้อันเดียวกัน
ไปลงทัวร์
สี่คน
อืม
อ่ะเสร็จแล้วเดี๋ยว
อืมบรรยากาศคือแบบธรรมชาติเกิน
มันเพิ่งตื่นมายุ่ง
นี่คือห้องน้ำทุกคน อืมห้องอาบน้ำ โอ้ นอนสบายเลยนะเราอะ feel คือธรรมชาติมากๆทุกคนคือแบบ อืมเป็นบ้านแบบแนวโฮมสเตย์เนาะคือแบบธรรมชาติหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะทุกคน นี่ชอบมุมฝั่งนู้นเดี๋ยวพาไปดูมุมฝั่งนู้นกัน ปะ นี่ ใคร อ๋อน่าจะใช่ มันเป็นห้องแยกไง นี่ชอบมุมฝั่งนี้ แบบเจ็ดซออุ้ยแต่แสงสวยนะ ตอนนี้เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วทุกคนเดี๋ยวออกไปหาอะไรอีกกันค่ะ แล้วนางพักกันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ ปึ้งน้ำ น้ำมันไม่ขึ้น
อ๋อน้ำมันต้องไปเติมใช่ไหม
ใช่ครับตามตามช็อป
เบสลี่มันขับมอเตอร์ไซค์เป็นเปล่า ไม่ขับ ขับไม่เป็น ลองหลบนะ
เพลงเติมน้ำมัน
ไม่เปิดกระเป๋าใช่ไหม
มาไป เสียบก่อน
กรุณาบีบหัวจ่ายน้ำมันแล้วกดปุ่มสีเขียวค่ะ
อ่ะไปปุ่มเขียวกด อ่ะเต้นค่ะ <laughs>
พี่ก็แบบ
มันต้องมาทางนี้มันมาทางนี้เออเออ
เออมันต้องแบบ เออ
เออ
อันไหนขายรถดิเต้นขายรถดิพี่บิว
ขายรถด้วยหรอ รถไม่น่าขายเลย
เดี๋ยวแม่มองสวยๆแล้ว ขับเลยขับเลย
มาขับตาม นะ
ยังเดี๋ยวเอาเอาเคลียร์นี้ก่อน
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวต้องโอนให้นะก่อนที่จะถึงจะจ่ายพี่เขา
เราเอาเข้าโถใหญ่ไหม
ตอนนี้เราอีทเสร็จแล้วนะคะจากร้านเมื่อกี้นะคะตอนนี้เราก็ขับรถมาที่หาดแห่งหนึ่งไม่รู้หาดอะไรนะคะทุกคนเราเดินลงไปดูกัน นี่คืออ่าวพร้าวทุกคนไปเข้าไปข้างในกัน ว้าวว้าว ตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาแบบ photoshoot ถ่ายรูปกันแบบริมหาดริมทะเลนะทุกคน ดูรูปสวยๆได้ใน ไอ จี นะคะมี lifestylewillvy ใครยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตาม ไอ จี วีด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวแปะไว้ให้ตรงนี้ ปิ๊ง คือแสงแบบเข้าหน้าเวอร์ ไปค่ะ อันนี้หาดเลยนะ
บางเบ้า
บางเบ้า โอเค ไปค่ะทุกคน เมื่อกี้เมื่อกี้ก่อนอันนี้หาดอะไรก็ไม่รู้วิก็จำไม่ได้เหมือนกันดูย้อนฟุตเอานะคะ ตอนนี้เนี่ยเราประมาณห้าหกโมงแล้วป่ะ นี่นะคะก็คือจุดเซนเซอร์จะเป็นสะพานให้ไปถ่ายรูปกัน
เฮ้ยน้ำลดลงไปเยอะเลยนะโมแล้วถ้าเกิดว่าไปน้ำตกแล้วมันไม่มีน้ำอีกทำไมวะเนี่ย
ก็ก็เดินเล่นไง
สวย
เดินที่
ตอนเช้าน่าจะน้ำเต็มนะ
อืม
ใช
นี่มัน่ลงแล้วอ่ะ
คือตอนนั้นนัดมาน้ำมันขึ้นมาข้างบน
มากันที่หาดสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะทุกคน หาดบางเบ้า
โอ๊ย
โอ๊ย ไอหนูมั่ว
มี
ด่าแม่อีกแล้ว
Morning ค่ะเช้านี้ อีดอกเช้ามาก แต่บรรยากาศดีมากตอนเช้าทุกคน วันนี้เป็น day two นะคะ ที่อยู่ที่เกาะกูดเนาะ เดี๋ยวเราจะมีแผนวันนี้อาจจะไปน้ำตก แล้วก็มีไปดำน้ำนะคะ ช่วงบ่ายเดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะจ๊ะ เสียงยังไม่มีเลยเช้านี้ Morning day สองค่ะทุกคนขอ make up tutorial แป๊บหนึ่งนะคะทุกคนเดี๋ยวไปดูแบบ time lapse กัน ไปค่ะทุกคนเราไป eat breakfast กันนะคะเช้านี้ไปไปดูด้านล่างกันจ้า
นั่นแหละคือเรื่องที่ไปที่มา ที่ได้รู้เรื่องของผมรู้สถานการณ์ ครับผมเป็นไร ได้แล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ตื่นสักคนนึง
เก็บสิบโมงนะบอกเพื่อนด้วย
ได้
มาช้าก็ไม่ต้องกินค่ะพี่เก็บมันไปเลยให้มันอด
<laughs> ตามนั้น เจ๊จะตื่นเจ๊ตื่นมากินข้าวเร็วเขาทำไข่กระทะ
ให้แล้ว
โอเค
ร้อน
จ้าลกออกมาเลยไม่ต้อง ไม่ต้องอาบน้ำ ไม่ต้องอาบเออเดี๋ยวค่อยใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเก็บสิบโมง เออโอเค อืม
อืมอร่อยอ่ะเนาะเขามีกล้วยมีสตรอเบอรี่แล้วก็มีขนมปังกรอบ
ไฮโซเกิน
มอง
ๆวิธีคอนเทนต์ค่ะ
ตอนที่มิวเห็นก็คือโอ๊ยคิดไม่ได้
พี่บาสมีลูกค้าหนูจองไว้เก้าโมงครึ่งมีไหม
พี่ดาสู้ชีวิตเกิน
ทำไมอ่ะ
รู้สึกเหนื่อยแทน เราแค่แบบรู้สึก
เราแต่งงานแต่งเหรออ๋อทำงาน
เสร็จเราก็ต้องแบบรีบเก็บของ แล้วก็มาอยู่ได้แค่แป๊บเดียว
อืมพี่แก้ว
ไอ้แก้วไม่เหรอ
เรียกเรียกสลับแก้วกับดาเมื่อวานก็เรียกแต่แก้วอันนี้เรียกเรียกดางง
เออหนูสลับอะทำไมชอบเรียกสลับเลยนะ
งง ปังปิ้งเปล่า
เอาค่ะสตรอเบอรี่
ๆโอเค
ทำไมไม่ได้ล่ะ
พูดขนาดนี้ต้องได้แล้วล่ะ
ไอ้ดำ ดำทำไม น้องหน้าแปลก
หน้าแปลกหน้าหด
น้องมองหน้า
เที่ยวให้สนุกจ้า
น่าไปนั่งตรงนั้นมากเลย
อืม เดี๋ยวไปถ่ายรูปกัน
ไม่ไม่ no no sixteen today eight today eight February
มีอีทข้าวอิ่มกันนะคะมาหาแบบ location ถ่ายรูปกันซึ่งเนี่ยแบบธรรมชาติที่นั่งถ่ายรูปเยอะมากทุกคน แล้วแสงคือแบบสวยมากเห็นปะ มีความอยู่ในแบบสวนมะพร้าวอะไรอย่างเงี้ย เออคือรูปบ้านหลังนี้คือโฮมสเตย์สุดๆอยู่แบบ ต้นป่าต้นไผ่แล้ว ว่าเราทำไมแบบว่าต่างชาติชอบมาเที่ยวนะคะก็กูลำธารตรงนี้ด้วย บรรยากาศคือเลิศเกิน ตอนนี้นะคะเรากำลังแว้นไปที่น้ำตกกันนะทุกคนก็คือแบบแว้นแว้นกันบนเกาะอีกแล้วนะคะมาบีชอีกแล้ว เอส Beach Resort มีอะไรอ่ะ มีอะไรไม่รู้
ไม่ปิวหรอก
แล้ว
ไว้นี่ได้ครับไม่มี
หัวหน้าไม่อนุมัติวันลาเมื่อวาน
พี่ฉันลืมหนังสือไว้บนรถอ่ะ
กินน้ำก่อน วิวี่ขอโทษนะ ขนาดสิงโซดา
หายจะหมดแล้ว ข่าวคอนแทคไปแล้วเมื่อเช้า
มาจากน้ำตกของเจ้าครับ ส่วนหาดข้างหน้านี้จะเป็นหาดของเจ้า
แล้วน้ำก่อยกับน้ำเค็มตรงไหนที่มันบรรจบกัน
ข้างหน้านี่ครับเขาเรียกว่าปากคลอง แต่ว่าในคลองนี้ตอนนี้ มันเป็นระดับน้ำทะเลซึ่งปกติแล้วเวลาน้ำขึ้น น้ำในคลองนี้ก็จะขึ้นระดับเดียวกับน้ำทะเล
ใครกินหนม
ลงแล้ว ไม่ลงแล้วค่ะฉันพูดไม่ลงอยู่กับน้ำลงไหมมิวบ๊ายบาย
ไม่ลงเหมือนกัน
โชคดีนะไม่ลงแล้วเลย
ไม่ลงแล้วเหมือนกัน
เห็นสภาพแม่งไม่ไหวกูจับชูชีพลากก่อน เร็วเร็วน่ะไอเปไอไฟเดี๋ยวกูขึ้นไปเอง
เออเอาโดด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 แล้วโดด เออ
น้องพี่ไป ระวังน้ำเข้า
เออ
อ้าวเล่นเหรอ ไม่เป็นไรไม่โดน
เข้าหน้าแก้ว
ไป
ไปแก้วแก้ว
สู้ๆนะ
ขอโทษที่ไม่สุภาพค่ะ
ไปไป
ไปไหน
กระโดดดิ
ยืนเลย
พร้อมกันเลยทีละคน
น่ะ
ไปแล้วไปแล้ว
ตะโกนตะโกนดิตะโกนกอง
ไอ้ด้าเร็วๆ เครียดเครียด
เฮ้ยแม่งเหมือนคิดถึงวิทยาเลย
เย้มีผัวแล้วค่ะแต่งงานแล้ว
สนุกอ่ะเอาอีกป่ะ
เอาอีกเอาอีก กลัวว่ายขึ้นมาเนี่ยเหนื่อย
โดดน้ำไป พี่เกด
ไม่กินไม่ได้ยินเปล่าตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นมาทางด้านบนนะคะเราคงจะมาแบบเหมือนพาพักเบรกกินของสดจากทะเลกันนะทุกคนไว้ดูว่ามีอะไรอีสบ้างนะคะตอนนี้เราก็ขึ้นมาจาก เรือเรียบร้อยแล้วกำลังกินความแบบวิงเวียนหัวนิดหน่อยนะคะเนื่องจากแบบเพิ่งขึ้นมาบนบกเมื่อกี้นั่งเรือมาก็จะมีความแบบโครงเครงโครงเครงนะคะทุกคน เดี๋ยวไปดูแบบรูปสวยๆได้ใน ไอ จีนะคะ B'fly lifestyle Willvy ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะ เฮ้ย หนูจะมาเลียมืออย่างนี้ไม่ได้ตกใจ
ตกขากลับ ปลาอยู่ในกระติกนู้น
อ๋อไปเอามาให้เดี๋ยวไปเอามาให้
ไม่ เดี๋ยวน้องอีกคนนึงเอามา
อ๋อโอเค
หรือถ้าเกิดอยากได้ลูกก่อนก็ไปเอามาก็ได้
ช่วยกันทำมาหากินปะ
เออ
อ่ะเก็บฟุตเก็บฟุต
ช่วยกันทำมาหากิน
แกถ้า
ไปแก้ว
แล้วเอาโฮการ์เด้นในกระติกมาให้หน่อย
แกติดได้ที่ตรงพ่อ
พี่พี่คนเรืออยู่เดี๋ยวให้พี่คนเรือมาให้ ไปพี่วี่
ไปแก้วเดินลงไป
ตอนนี้ก็คือเราก็ช่วยพี่คนเรือทำมา
เออ
พี่คะ เอาโฮการ์เด้นให้หน่อยได้ไหมในใน
กระติก
กระติกน้ำอะค่ะ เบียร์ค่ะ
แล้วก็ผ้าเช็ดตัวดา
โฮการ์เด้นค่ะเบียร์ แล้วก็ผ้าเช็ดตัวสีอะไร
ผ้าเช็ดตัวสีอะไรอะดา ไม่ตอบ ใช่จ้ะ
เบียร์โฮการ์เด้น ขอโทษทีค่ะพี่
รบกวนด้วยนะคะ
เดี๋ยวหนูมาถึง แล้วก็ผ้าเช็ดตัวน่าจะเป็นสีดำค่ะพี่ ใช่ ใช่ค่ะ นัดเอากี่กระป๋อง
หนึ่งกระป๋อง โอเค
พี่เอามาค่ะ
อันนี้
เนื้อเนื้อมันจะ
ปลาสักอย่าง
อืม
ย่างจะมัน
ปลาสักอย่างไปนะคะ
ปลาเนื้อไก่เหรออ๋อไม่ใช่
ขานกกระยางอันนี้ปลาหนังไก่
แข้ง
แข้งไก่มึงเปลี่ยนชื่อเขาหมดเลย ไม่รู้แข้งไก่กับอะไรนกกระยาง
ขานกกระยาง
ขานกกระยาง
แข้งไก่
อ่าน้องมิวจำได้ โอ้
ปลาเหมือนกันแหละ
ก็ป่าปลาที่เขาตกมัน
ไม่ไม่กินเหรอ
ไม่กินค่ะ
ไอ้จอยนะครับ
น้ำจิ้มแซ่บมาก
พี่ก็เคยมีคำว่าบีกับเบฟมาก่อนนะ
อุ้ยเชี่ยแบกเลย
อร่อยไหมพี่กิต
อร่อยตกเพื่อนเมื่อกี้อร่อยเลย
โอ้กลิ่นคือแบบอร่อยอร่อย
ได้ผิดฝั่งผิดฝั่งสองอันเลย
อ๋อไม่เป็นไรหรอก
ไปแล้ว
ชิม
คนละครึ่ง
น้อยๆนะ
ปลาเลยนะ
ไม่
น้ำจิ้มแซ่บมากอ่ะ
แซ่บมาก
โอ้โห
น้ำจิ้มอร่อยมาก
โอ้ยเนื้อเด้งมาก
ดิ้นดิ้น
น้ำจิ้มคือเผ็ดมาก
มึงของฟูจิไงมันเผ็ดอยู่แล้ว
ว้าวแต่ต้องจิ้มแบบนี้พี่
ดูอยากกินหมูกระทะอยากกินหมูกระทะ
โอ๊ยโอ๊ย
นัดอยากกินหมูกระทะแต่เมื่อวานแล้ว
ลองสักหน่อยไหมแบบจิ๊ดเดียวเดี๋ยวอ้วก
คือนะปกติไม่กินของ
ไม่กินดิบเลย
โอ้แซลมอนอะไรอย่างงี้กินได้ไหม
อร่อย
อร่อยมากนะ
ไม่กินหรอ
กินแล้วกูเผ็ดกูเลยกินแตงโมเนี่ย
แต่กูชอบนะมันแซ่บดีอ่ะ
โหนี่สวรรค์กูแพ้แต่กูยังกินอันนี้ได้อยู่
เอากินเยอะ
เดี๋ยวพี่แต่ข้อมูลผิดพลาด
พี่ต้องส่งมาก่อนนะคะ เดี๋ยวข้อมูลผิดพลาดลงเผยแพร่เหมาะแล้ว
อืมอืม
เป็นไงเป็นไงเป็นไงโอ้โหต้าแต่ละคน
มีความสุข
เออเออ
เพราะว่าเขาเลือกเป็นปลาย่างให้กูก็เลยกินได้
ดีมากหมดถ้าย่างเกลือยิ่งดีอ่ะ
อร่อยไหมพี่เป
สบายไหนๆก็เลิกละ
ทุกคนกลัวหมดแล้วทุกคนกลัวเกี่ยวหัวค่ะทุกคนช่วยด้วยค่ะคุณตำรวจ
ไม่ต้องเกี่ยวเบ็ดหรอกมึงเกี่ยวหัวเพื่อนเนี่ยไป
เฮ้ยได้เบ็ดแล้วไม่ใช่
ติดหัวเพื่อนอีดอก
ปลาหมึกปลาหมึกดึงๆหัวกูเอง
เอ
อมึง
อ
ก่อนมึงอย่าหันมา
เออ
เอายัง
เขายังกลัว
เอาดิเอาดิเร็วเร็ว
เร็ว
ไปแล้ว
อ่า
นี่พี่เป็น
แก้วดูเชฟแล้ว
ดูเชฟกัน
แก้วทำเชฟดีกว่าเก่งมาก
จึ้งจึ้งค่ะโซจึ้งจากทะเล น้องใส่มากเลยอะ
ต้องปิ้งยังไง
น้องไม่ดิ้นแล้วแหละแต่สดจริงอ่ะ
ไม่เคยเคยเลย
เออพริกหมอแล้วฮะ
ก็เป็นที่
เออจะให้พี่แก้วเขาทำแทนแล้วให้มิวไปทำอีกที เหมาะกับเราเลยแล้วหน้าหนาว
แต่เนี้ยปักแจ๋วค่ะ
ปักเปาะค่ะ
ปักเปาะ
มาพี่ไป ขอขอจำ
ที่ใส่เสื้อกล้ามสีแดงตรงนู้นคือพี่จงกลเป็นเจ้าของบาร์
แก้วเหรอแก้ว
โอเคค่ะ
อ่า ด้านหลังเราด้านบนจะมีบอร์ด เมนูกับราคาที่เรามีอยู่ที่นี่นะครับ อยากดื่มอะไรอยากได้อะไรหยิบเองทำเองทั้งหมดที่อยู่ที่นี่
เลิศ
ทำเองทั้งหมดนะครับ ชงเองกินเองเมาเอง นะแล้วก็แก้วอยู่ด้านนี้น้ำแข็งอยู่ด้านนี้ครับ ครับแล้วก็ตรงตรงโต๊ะที่คนอยู่ตรงนั้นนะครับ
นั่งจองที่ไว้เดี๋ยวฝรั่งมา
ได้
ยังไม่มีเดี๋ยวก็มานั่งที่นั่น
โต๊ะเรา
แต่ว่าเราเสิร์ฟเองจ่ายเอง
แล้วก็พอพอเราทำเสร็จปุ๊บถือว่าเมนูทำเมนูเสร็จปุ๊บจ่ายเงินกับพี่ตรงนี้
อืม
ถ้าพี่ไม่อยู่ก็จ่ายเองทอนเอง
แล้วก็โอนเองได้ถ้ามี คิวอาร์
ได้ครับ
โอเค
สุดใจสุด
ได้
เลิศเกิน
ตามสบายเลย
Morning Day สามมาทุกคนกับสภาพที่ อยู่ดีก็ป่วยอ่ะอยู่ดีก็อ่านเป็นอ่านอยู่ดีก็อ้วกแล้วก็แบบท้องเสีย ไม่ไหวเลยวันนี้ กลับกันทุกคน
ไม่เราจะคว่ำเออคว่ำแล้วให้หยิบ ไม่ให้หยิบก่อน
Day สามของวีแทบจะไม่มีอะไรทุกคนเพราะว่าเมื่อเช้าป่วยใช่ไหมแล้วก็เลยกินยาไปแล้วก็แบบนอนอยู่ที่พักไม่ได้ออกไปเที่ยวกับเพื่อนใช่ปะตอนนี้เรากำลังจะเดินทางกลับกันแล้วนะทุกคนตอนนี้มาอยู่ที่ท่าเรือแล้วรอเรือออกประมาณบ่ายสองนะคะเราจะขึ้นไปที่ฝั่งกันก็คือสภาพร่างกายก็คือสมสมบันเกินอีดอกเป็นไข้เลยไม่สบายเลย